ขอโทษนะคะตอนนั่งสมาธิ องค์มาพระพุทธเจ้าพระแก้วมรกตท่านมาองค์ใหญ่มากเจ้าค่ะแล้วที่ศาลาเนี่ยเป็นดอกบัว
ศาลาบ้านไหน
ศาลาที่ปฏิบัติเจ้าค่ะแล้วตอน
ศาลาใหญ่เราด้วยเหรอพระแก้วมรกตก็มาเหรอ
เจ้าค่ะท่านมาองค์ใหญ่มากท่านพูดว่าถ้าเข้านิพพานได้ก็เข้าไปเลยท่านว่าอย่างนี้
ท่านพูดเหรอ
<laughs> เจ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
เลยถวายหลวงพ่อหนูไม่ได้คิดไปเองนะคะองค์ใหญ่มากจริงๆ
เหรอเขา
แล้วก็เป็นดอกบัวสีชมพูหอมเจ้าค่ะ
เหรอ ตายเลยเว้ยมาพูดยี่ต้องไปหามาใส่เลยเว้ย
ประมาณ 20
เขาเลยไอ้มันมีพระแก้วมรกตอยู่ที่ห้องนี้นะเปล่าวะ
ข้างหน้านั้นก็มีค่ะที่หน้าพระพุทธชินราชก็มีองค์แต่องค์เล็ก
เล็กเกินแบบว่า
ใช่แต่ว่าที่นิมิตที่ท่านให้เห็นท่านองค์ใหญ่มาก
สีเขียวป่ะ
สีเขียวมรกตงดงามมากเจ้าค่ะ
เหลือไปดูด้วยห้องนั้นมันมีเปล่าวะห้องใต้พระ
แล้วก็กลิ่นดอกบัวหอมมากเจ้าค่ะ
ศาลาพระอานนท์อ่ะ
องค์พระนนท์บายสี
พระท่านก็บอกเข้านิพพานได้ก็เข้าไปเลยท่านว่าอย่างนี้
มันไม่ก็มาถวาย ไม่ต้องมารอใช่ไหมมันเสียเวลาใช่มีป่ะ
มีหลวงพ่อมี
ขอบพระคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะ
มีก็ไปยกไปให้หน่อยอุตส่าห์มาส่งสัญญาณแล้วเขาเปิดดังท่านก็อยากจะมาช่วยเพราะว่า
ขอบพระคุณ
พระแก้วมรกตเนี่ย เป็นพระของแผ่นดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งของราชวงศ์จักรี เข้าใจป่ะเขาเอามาประดิษฐาน
พระองค์ท่านเคยบอกหนูว่าถ้าใครยังไม่เคยไปกราบพระองค์ที่วัดพระแก้วให้ไป
ให้ไปกราบเลยใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะเพราะว่า พูดมากไม่ได้ค่ะบอกว่าถ้าใครไม่เคยไปให้ไปท่านบอกหนูมาตั้งนานหลายปีแล้ว
เราคิดไว้นานแล้วแต่ว่าเราต้องดูก่อนแต่สงสัยเราก็ต้องเมื่อก่อนเป็นพระเราก็คงจะทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่ามันอาจจะ
ให้ครับเดี๋
อวดอุตริมนุสธรรม
ยวให้เขาคิวเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
หลวงพ่อเคยคิดว่าถ้าเผื่อว่าประเทศชาติมีปัญหา แล้วมันแก้ไขไม่ได้ เราก็จะเอาไอ้พวกชุดขาวเนี่ย ไปเดินรอบรอบวัดเลยนะแต่อย่าเข้าไปเดี๋ยวเขาจับ <laughs> ไปเดินรอบข้างนอกเลยอะแล้วก็เวียนเทียนเนี่ยหนึ่งรอบอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกราบ แต่ว่า อยากให้คนเยอะหน่อย แล้วควรเหมือนกับมาขอพรพระแก้วมรกต แล้วก็ทำพิธี อวยพรให้คนไม่ขายเสียง ไม่รับเงินเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งร่ำรวย มีความผาสุก ตลอดเจ็ดชั่วโคตร
สาธุ
แต่ถ้าใครขายเสียง มันจะต้อง ได้รับผลตรงกันข้ามเจ็ดชั่วโคตรดอกบัวไปถือคนละดอกอธิษฐาน
ลุง
ให้ประเทศนี้ มี ความ เจริญมีความสุข มีความศักดิ์สิทธิ์มีความร่มเย็นมีบุญมีกุศลแล้วก็พากันเดินแต่งชุดขาวเดินกันไปรอบหนึ่งแล้วก็เข้าไปถวาย อันนี้คิดไว้นะตอนนั้นน่ะแต่ว่าไม่รู้ว่า
ไปได้แล้วเจ้าค่ะ
<laughs> อะไรนะ
ไปได้แล้วเจ้าค่ะ
เราไปได้แล้วได้
ไปได้เลย
ไปได้แล้วเจ้าค่ะ
ไปได้เลยเหรอ
นะเขาให้หลวงพ่อจับ
หลวงพ่อพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปได้เลยเจ้าค่ะ
ไม่ต้องรอไอ้ ผู้ทำงานเกี่ยวกับมวลชนก่อน
เจ้าค่ะ
คือตอนใกล้เลือกตั้งหลวงพ่อจะไป เพราะว่าจะได้เตือนสติคนว่า อย่าขายเสียงมันเหมือนขายชาติ ไปตอนนี้ก็ไปได้แต่ก็อาจจะต้องไปซ้ำอีกมันก็อาจจะเหนื่อยเรา
เดี๋ยวเราไปวันใกล้ๆเลย
ไปใกล้ๆเลยแล้วก็ทำพิธีเลยว่า ขอตั้งสัจจะ อธิษฐาน ว่าพวกข้าพระพุทธเจ้า จะไม่ขายเสียงจะไม่ขายชาติจะไม่ส่งเสริมคนเลว จะไม่เปิดโอกาสให้คนชั่วมาปกครอง ขอพระแก้วมรกต เป็นสักขีพยานมาแล้วนี่หว่าเร็วเชียว
ขยับทางนี้หน่อยครับ
ใช่ได้ อ้าวกราบอรหังสัมมาพร้อมกัน
อะระหัง
สัมมา ให้ทุกคนเอาดอกบัวหรือว่ามีเดี๋ยวเอาใส่รถกระบะไปตรงนั้นแล้วก็เอาไปขึ้น
อันหนึ่งข้า คำนับน้อม ต่อพระครู ผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสาสน์ทุกสิ่ง สรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบทั้งบุญบาปทุกสิ่ง อัน ชี้แจง และแบ่งปัน ขยายอาจ ให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอ็น เหมือนท่าน มาแกล้งเกณฑ์ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขลา บรรเทาโมหจิตมื ดที่งุนงม กังขา ณอารมณ์ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศณแดน ไตร ควรนึก และตรึกใน จิตตน้อม นิยม ชม อันหนึ่งข้า คำนับน้อม ต่อพระครู ผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสาสน์ทุกสิ่ง สรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจง และแบ่งปัน ขยายอาจ ให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอ็น เหมือนท่าน มาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขลา บรรเทาโมหจิตมืดที่งุนงม กังขา ณอารมณ์ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วน นี้ควรนับ ถือว่าเลิศณแด